สวัสดีค่ะ ดิฉัน Aekjira Kuyyakanont รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์หนึ่งหกหก วันนี้จะมาสร้างคอจักรยานนะคะ จากโปรแกรม SolidWorks สองพันสิบสาม ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกให้เราเลือกที่ Sketch เลือกไปบนเลือก Sketch นะคะ เราจะสเก็ตกันบนระนาบ Top Plane ค่ะ ต่อมานะคะทำการเลือก Circle ค่ะ แล้วก็ลากไปเลยค่ะ กำหนดขนาดนะคะ กำหนดขนาดให้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ ยี่สิบ มิลค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ อ๋อ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ มิลนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เราจะทำการดึงชิ้นงานค่ะ กด Extrude นะคะ ดึงขึ้นมาให้มีความหนา ห้าสิบ มิลค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาเราจะทำการสเก็ตลงไปบนผิวด้านบนของชิ้นงานนะคะ คลิกที่ผิวเลยค่ะ เลือกสเก็ตเลยนะคะ แล้วเราจะเลือก Center Line ค่ะ ทำการลากเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของงานนะคะ ด้านบน กด Escape ออกค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะ ต่อมาเราจะทำการสร้างระนาบขึ้นมาใหม่นะคะ โดยการออกจากนี้ก่อนนะคะ จากสเก็ตก่อน เสร็จแล้วก็คลิกที่ตรงนี้ค่ะ Reference Geometry ค่ะ เลือก Plane นะคะ คลิกที่เส้นกับที่ระนาบด้านบนของทรงกระบอกนะคะ อ่ะ ก็จะได้ระนาบตัดผ่านนะคะ เมื่อได้ตามที่ต้องการนะ ก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้ plane ใหม่ขึ้นมาตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง section view ค่ะ คลิกที่ section view จะเห็นว่ามันจะตัดตัดเหลือครึ่งหนึ่งมองเข้าไปเห็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกนะคะ อ่า เราก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วเราก็ลองดูในมุมมองของ normal to ดูนะคะ เราจะทำการสเก็ตลงไปใน plane ที่หนึ่งนะคะ plane หนึ่งนี้นะคะ คลิกที่ plane ค่ะ แล้วก็เลือกสเก็ตค่ะ โอเค เดี๋ยวขอยืด plane หน่อย อ่า ตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะใส่ใส่เส้น center line กันค่ะ คลิกที่เดิมเลย ลากลงมา ให้ได้กึ่งกลางเสร็จแล้วก็กดออกจากอุปกรณ์ ต่อมาเราจะเขียนเส้นตรงที่บริเวณขอบนะคะ คลิกที่ลายนะคะ ซูมเข้าไปดูหน่อย เพื่อความชัดเจนค่ะ คลิกที่ลายนะคะ สเก็ตคร่าวๆตามนี้นะคะ เมื่อถึงตรงนี้นะคะ ให้เรากด กดบนแป้นนะคะ กด A ค่ะ ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ ลากตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนอีกรอบนะคะ กด A ค่ะ ลากนี้ค่ะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกเลย โอเค ติ๊กถูกนะคะ ต่อมาเราจะกำหนดความสัมพันธ์กันนะคะ โดยเราให้ความสัมพันธ์ระหว่าง จุดนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้นะคะ กับเส้น center นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ Coincident ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะให้ความสัมพันธ์ระหว่าง ที่จุด ศูนย์จุดศูนย์กลางของขอบล่างนะคะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ เส้น ขอบล่างนี้นะคะ เป็นแบบ Coincident เช่นกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ โอเค ต่อมา เราจะทำการกำหนดขนาดให้กับภาพกัน ถูกก่อน โดยให้กำหนดขนาดรัศมี ด้านบนเท่ากับ สิบห้า โดยกำหนดรัศมีด้านบนนะคะ เท่ากับ สิบห้า ค่ะ Enter นะคะ และด้านล่างนะคะ เท่ากับ สิบแปด Enter ค่ะ และให้ศูนย์กลางระหว่าง สองเส้นโค้งนี้ห่างกัน สิบห้า มิล โอเค ก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อมาเราจะใส่ขนาดมุมให้กับภาพสเก็ตกันนะคะ โดยคลิก Smart Dimension อ่า เราจะใส่ มุมนะคะ โดยคลิกที่สองเส้นนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีหน้าต่าง Mark Dimension Divide ขึ้นนะคะ ให้เราเลือกที่ Leave this Dimension Driving ค่ะ กดโอเคนะคะ อ่ะเราก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็น สถานะแบบ Over Define ให้เราคลิกที่ Over Define ค่ะ เลือกที่ Diagnose ค่ะ คลิกอันที่สี่นะคะ เลือก Escape นะคะ Escape อ่าโอเคนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ เปลี่ยนให้มีขนาดมุมเท่ากับ ยี่สิบสอง องศา Enter ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ติ๊กถูกเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็ทำการออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ จะได้ตามนี้ค่ะ แล้วเราก็ออกจาก แล้วเราก็คลิกที่ section view ด้วยค่ะ ให้กลับมาเป็นทรงกระบอกเหมือนเดิมนะคะ ต่อมา ต่อมาให้เราเลือกใน มุมมอง ไว้นะคะ แล้วเราจะทำการสเก็ตลงไปบนระนาบ Right Plane ค่ะ เลือก Right Plane นะคะ เลือกสเก็ตค่ะ เมื่อเลือกสเก็ตแล้วคะ เราก็เลือกเครื่องหมาย circle ระนาบเพิ่มขึ้นมา เลือก circle ค่ะ ทำการสเก็ตคร่าวๆลงไปนะคะ สองวงกลมซ้อนกันค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ได้แล้วติ๊กถูก ทำการกำหนดขนาดค่ะ โดยให้วงกลมด้านในมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า มิลนะคะ และเส้นนอก มีขนาด สี่สิบห้า มิล ตามนี้ค่ะ และต่อมากำหนดให้ศูนย์กลางของ วงกลม และศูนย์กลางของตูดทรงกระบอกนะคะห่างกัน สามสิบห้า เลือก Dimension กับเส้น ข้างของตูดกระบอกนะคะ โดยให้สองจุดนี้นะคะห่างกัน ห้าสิบห้า มิล ตามนี้เลยค่ะ ต่อมาให้เราคลิกเลือกขยายไปตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเราจะทำการตัดตรงนี้ออกนะคะ คลิกสี่เหลี่ยมค่ะ เลือกจุดตรงนี้นะคะ ให้มันขึ้นมาว่าอยู่ตรงกลางก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการลากคร่าวๆค่ะ แล้วทำการโอเคค่ะ ติ๊กถูกกำหนดขนาด สิบ มิลค่ะ โอเค เมื่อได้ตามนี้แล้วติ๊กถูกค่ะ เราจะทำการตัดส่วนนี้ออกนะคะ โดยคลิกที่ Trim ค่ะ Trim Entity นะคะ เลือกเลยค่ะ เป็นแบบ Power Trim นะคะ แล้วก็ลากเลยค่ะ ลากผ่านให้หมดเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องการเอาออกก็จะได้ตามนี้ค่ะ กดติ๊กถูกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการ extrude ชิ้นส่วนนี้กันค่ะ โดยให้เราคลิกที่ Feature Extrude นะคะ เลือกให้เป็นแบบ My Plane ค่ะ Mid Plane นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะดึง ดึงออกมา สี่สิบ มิลเท่านั้น Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการค่ะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะต่อมาเราจะทำการสเก็ตลงไปบนระนาบ Right Plane อีกครั้งนะคะ คลิกที่ Right Plane ค่ะ เลือกสเก็ตค่ะ สเก็ตนะคะ ใช้เครื่องเครื่องมือ Center Line ค่ะ ตามนี้ ทำการเดี๋ยวเราโอเคทำการลากจากจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ค่ะ ไปที่จุดศูนย์กลางของทรงกระบอกนะคะ จุดศูนย์กลางทรงกระบอกค่ะ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยค่ะ เราจะทำการกำหนดมุมตรงนี้กันนะคะ กด Smart Dimension กำหนดให้มุมระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ โอเค ทำการเลือก Leave this Dimension Divide เอ้ย Driving นะคะ โอเค จะเป็น Over Define เหมือนเดิมนะคะ กด Diagnose นะคะ ทำการ ติ๊กถูกค่ะ โอเค ก็จะเปลี่ยนขนาดตรงนี้ได้แล้ว โดยเปลี่ยนให้เท่ากับ สิบ องศา ติ๊กถูกนะคะ โอเค ต่อมาเราจะทำการใช้คำสั่ง extrude นะคะ กับภาพที่เราได้สเก็ตลงไปนี้นะคะ ข้างในค่ะ โอเค แล้วก็ ออกจากสเก็ตกันนะคะ เลือกเลยค่ะ กด Ctrl ค่ะ Ctrl ค้างไว้นะคะ เลือก กดเลือก extrude ค่ะ โดยให้เป็นแบบ up to body นะคะ เลือกตรงนี้เป็นเส้นนี้ และเลือกตรงนี้เป็น ระนาบนี้นะคะ เจ็ดองศานะคะ ตรงนี้ draft เจ็ดองศา ไม่ได้ตามนี้นะคะ จะเห็นว่าจะทำการ extrude โดยไม่มีส่วนเกินยื่นออกมานะคะ แล้วก็กด extrude ค่ะ อ่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ต่อมานะคะ ต่อมาให้เราลองปรับมุมมองเป็นแบบ isometric ดูนะคะ เสร็จแล้วก็คลิก บริเวณผิวปาก ปากของชิ้นงานนะคะ แล้วก็ทำการสเก็ตลงไปค่ะ สเก็ต วงกลมนะคะ ที่ศูนย์กลางของเส้นขอบปากรอบนอกค่ะ โดยให้มี โดยให้มีรัศมีนะคะ หกมิล Enter เลยค่ะ แล้วก็คลิกถูก แล้วก็เอา แล้วก็คลิกที่ลายนะคะ ทำการลากเส้น เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็เลือก trim ค่ะ ตัดส่วนเกินทิ้งไปนะคะ เลือกอันสุดท้ายค่ะ trim to closet นะคะ ตัดออกไปตามนี้ติ๊กถูกค่ะ อ่ะ เราก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำการ copy ค่ะ copy รูปนี้ โอเค ให้เราทำการออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปนี้ ให้เรา คลิก Control เลือกให้หมดค่ะ กด Control C นะคะทำการ Copy นะคะ และเราจะไปวางไว้บนระนาบข้างบนนะคะ คลิกที่ระนาบด้านบนกด Control V ค่ะก็จะได้ภาพ Copy ออกมาอีกภาพนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าตำแหน่งยังไม่ถูกต้อง ให้เรากด กึ่งกึ่งกลางนะคะ เมื่อเราทำการ Copy มาแล้วค่ะ ให้เราเลือกที่ Feature Manager Design Tree ค่ะ แล้วก็เลือก เราจะเห็นว่ามันจะมีอีกชิ้นส่วนขึ้นมานะคะ ก็คือ Sketch ที่เจ็ดนะคะ Sketch ที่เจ็ดนะคะ เลือก Edit Sketch ค่ะ การ Edit เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทำการลองทำการ Copy ใหม่ เมื่อเราทำการวางลงไปบนระนาบนะคะ เราต้องการแก้ไขตำแหน่งให้คลิกที่ตรงนี้ค่ะ คลิกที่ Edit Sketch ค่ะ ลากจากจุดศูนย์กลางนะคะ ลากค้างไว้มาวางไว้ที่จุดศูนย์กลางขอบด้านนอกค่ะ เมื่อได้ตามนี้แล้ว จะเห็นว่าถูกตำแหน่งแล้ว ก็กดถูก ต่อมาเราจะทำการ extrude กันนะคะ extrude เลือกคำสั่ง feature extrude นะคะ ให้มีทิศทางไปทางตรงกันข้ามค่ะ เลือก ความหนาสิบนะคะ ตามนี้ แล้วก็ทำซ้ำ อีกครั้งทางด้านล่างนะคะ extrude สิบเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อมานะคะให้เราเลือกใส่สเก็ตนะคะบนผิวด้านบนของทรงกระบอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสเก็ตนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ Sketch Offset ค่ะ คือตรง ตรงนี้นะคะ เลือก โดยกำหนดให้ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ ห้า มิล ห้า มิลนะคะ ทำเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหน้า Reverse ค่ะ โอเค เมื่อได้ตามนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกโอเคเลยค่ะ อ่า แล้วเราจะทำการ cut extrude นะคะ feature to cut นะคะ โดยให้เลือกตรงนี้เป็นแบบปลายนะคะ Deep ความลึก ห้า มิล โอเคนะคะ ทำการ draft นะคะ เจ็ด องศาค่ะ ถูกต้องแล้ว คลิกถูกเลยค่ะ อ่า จะเห็นว่ายุบลงไปแล้ว คัดออกไปแล้ว ต่อมาให้เราทำการเลือก เราจะทำการเจาะรูนะคะ บริเวณผิวที่เราต้องการ ตัดลงไปนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คลิกเลย เสร็จแล้วก็กด Hole Wizard ค่ะ อ่า เราจะทำแบบ Counter Bore นะคะ เจาะแบบ Counter Bore เลือกให้เป็นแบบ เลือก Hole Type นะคะ เป็นแบบ Counter Bore ค่ะ ข้างบน แล้วก็ Standard เป็นแบบ Dim นะคะ ใช้เป็น Hex Solid Head Dim เก้าหนึ่งสอง ค่ะ โอเค ถูกแล้วนะคะ Size เอ็ม แปด Fit เป็นแบบ Loose ส่วน End Condition นะคะ เป็นแบบ Through All ค่ะ Through All นะคะ โอเค Near Side Counter Sink นะคะ ก็ให้เลือกเป็น Near Side Counter Sink ยี่สิบ มิล แล้วก็ เก้าสิบ องศาค่ะ ตามนี้แล้วกดโอเคเลย อ่า เดี๋ยว ลืมกำหนดตำแหน่งนะคะ เอาใหม่ โอเค คลิก Hole Wizard นะคะ โอเค ตามเดิมนะคะ กด Position ค่ะ เลือกตรงกลางนะคะ คลิกถูกเลย โอเค ก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำการเจาะรูบริเวณนี้กัน คลิกเลือก Hole Wizard เจาะแบบ Hole Hole โดยให้เป็น Standard เป็น Dim Type เป็น Drill Size ตามนี้เลย Size เฉยๆเป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง แปด นะคะ ก็ Through All นะคะ Through All เลย เรียบร้อยเมื่อได้ตามนี้เราก็ เลือก position ค่ะ วางลงไป จุดตรงกลางค่ะ จะเห็นว่าเจาะทะลุผ่านทั้งสองชิ้นถูกค่ะ เราก็จะได้รูเป็นที่เรียบร้อยเจาะทะลุแล้ว ต่อมาให้เราคลิกขวาที่ผิวของชิ้นงานบริเวณตรงนี้นะคะ คลิกขวาเลย เสร็จแล้วเราก็เลือก select other ค่ะก็จะเห็นอย่างนี้ให้เราเลือกที่ระนาบนี้นะคะ เมื่อเลือกได้ตามนี้เสร็จ เราก็จะทำการสเก็ตวงกลมลงไปนะคะ โดยให้มีรัศมี สิบสองจุดห้า ค่ะ หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลนั่นเอง เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็ติ๊กถูกค่ะ ทำการ ทูคัตนะคะ โดยมีความหนา ห้า มิลนะคะ ตั้งตรงนี้ให้เป็นแบบ offset from surface ค่ะ ส่วนในช่องของ Face และ Plane นะคะ ตรงนี้นะคะ เลือกพื้นผิวที่เป็นบ่าของรูเจาะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเอง เมื่อได้ตามนี้แล้วก็กดโอเคเลย เรามาดูด้านในกันนะคะ นี่เราก็จะได้ตามนี้แล้ว แปลว่าถูกต้อง สุดท้ายเราจะมาทำการ fillet ชิ้นงานนะคะ คลิกที่ fillet เลือก ให้มีรัศมีการลบมุม สาม มิล แล้วก็เลือกส่วนที่เราจะทำการลบนะคะ ได้แก่เส้นนี้ เลือกตามเลยค่ะ เมื่อเลือกตามนี้แล้วก็กดโอเค แล้วให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ เป็น Joint Fillet ค่ะ ต่อมาเราจะทำการลบมุมเพิ่มเติมนะคะ คลิกเหมือนเดิมค่ะ กด Fillet แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนรัศมีการลบมุมแค่หนึ่งมิลเท่านั้น ทำการเลือกค่ะ ได้แก่ บริเวณนี้นะคะ บริเวณปากนะคะ เมื่อได้ตามนี้ก็กดโอเคเลยค่ะ เราก็จะได้ ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่เพื่อความสวยงามเราก็จะเติมสีลงไปให้กับชิ้นงานนะคะ โดยคลิกที่ Edit Appearance ค่ะ เลือก เสร็จแล้วเราก็ คลิกเลือก Feature Manager Design ทีนะคะ ทำการเลือกทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งชิ้นเลย เสร็จแล้วก็เติมสีลงไป เมื่อได้สีตามที่เราต้องการแล้ว ก็กดโอเคค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับชิ้นงานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ